ในฉี่อาจมีทั้งแบคทีเรียและเชื้อโรคอื่นๆ ปะปนออกมา ยังไม่มีรับรองทางการแพทย์ว่ากินได้ หลายคนน่าจะเคยได้ยินความเชื่อที่ว่า การดื่มน้ำปัสสาวะช่วยรักษาโรคได้ วันนี้เราเลยไปค้นคว้าข้อมูลมาแล้วเล่าให้ฟัง มีความเชื่อมาอย่างยาวนานว่า การดื่มน้ำปัสสาวะหรือการกินฉี่ของตัวเอง ช่วยรักษาโรคและทำให้สุขภาพดีได้ แล้วในทางการแพทย์ล่ะ เขามองว่าอย่างไร ในทางการแพทย์นั้น ถ้าถามว่าน้ำปัสสาวะหรือฉี่กินได้ไหม ก็ตอบตรงนี้เลยว่าในทางการแพทย์แล้ว เขาไม่แนะนำให้กินฉี่ เพราะปัสสาวะหรือฉี่เนี่ย มันคือของเสียที่ร่างกายขับออกมา และพบว่ามีสารอื่นๆ ที่ปนเปื้อนออกมาด้วย แยกได้ 3 ประเภทดังนี้ 1. ของเสียที่ร่างกายกำจัดออกมาอย่างเช่น กรดยูริก ยูเรีย หรือสารประกอบคีโตน 2. ยาหรืออนุพันธ์ของยาที่เรากินเข้าไป และถูกขับส่วนเกินออกมา และ 3. เชื้อไวรัสหรือเชื้อแบคทีเรียที่อาจติดออกมาด้วย โดยหากเรากินน้ำปัสสาวะเข้าไป ผลการวิจัยพบว่าอาจส่งผลเสียต่อเยื่อบุผนังลำคอ หลอดอาหาร กระเพาะอาหาร และหากน้ำปัสสาวะนั้นปนเปื้อนอนุพันธ์ยาที่เรากินเข้าไป ร่างกายก็จะสะสมยาส่วนเกินนั้นเข้าไปอีก และเพราะน้ำปัสสาวะคือของเสียที่ร่างกายขับออกมา การเอาน้ำปัสสาวะมาดื่มกลับเข้าไปอีกครั้ง จึงเท่ากับเป็นการหมุนเวียนเชื้อโรคให้วนกลับเข้าไปในร่างกายอีกครั้ง แบบตรงๆ เลยด้วยซ้ำ ดังนั้นการดื่มน้ำปัสสาวะด้วยความเชื่อที่ว่าสามารถรักษาโรคได้ จึงยังถือเป็นความนิยมส่วนบุคคล ส่วนในทางการแพทย์นั้นยังไม่รับรองนั่นเอง เราลองมาดูความคิดเห็นบนโลกโซเชียลกันว่าพวกเขาจะพูดถึงเรื่องนี้กันบ้างอย่างไร คนแรกบอกว่า พระบิดา <laughs> นั่นแหละ เคยเป็นกระแสข่าวโด่งดังมากเลยทีเดียว มาที่อีกคนบอกว่า มีตาแปะคนหนึ่งทั้งกินทั้งทาหัวไปอีก คนที่สามบอกว่า แปะลิ้มบอกกินได้ ทาหัวได้อีก ส่วนอีกคนก็ร่ายยาวบอกว่า เคยฟังเรื่องข่าวผู้ปกครองคนหนึ่งนำฉี่พระเกจิดังให้ลูกกิน หวังให้ลูกหายป่วย ปรากฏว่าลูกก็หายป่วยจริงๆ ตามคำบอกเล่าของพ่อ แต่พระท่านนั้นก็มีโรคประจำตัวหลายโรคตามวัย เพราะชรามากแล้ว ฟังแล้วก็ได้แต่คิดว่ามันคือความเชื่อส่วนบุคคล เขาคงหาวิถีทางที่ทำให้ลูกเขาหายหรือดีขึ้น ส่วนตัวคงจะไม่ใช้วิธีเดียวกับเขา เพราะคิดว่ามีวิธีอื่นอีกมากมาย วิทยาศาสตร์เห็นภาพชัดเจนกว่าความเชื่อว่าฉี่คือของเสียที่ร่างกายขับออกมาไม่ได้มีประโยชน์หรือไว้รักษาโรคได้ เด็กในเรื่องนี้เขาก็ยังเด็กมากนะ พ่อแม่ให้อะไรกินก็ต้องกิน พ่อแม่เห็นว่าดีกับลูก ลูกไม่มีสิทธิ์หรือโตพอที่จะปกป้องตัวเองได้ ว่าจะกินหรือไม่กินอะไร โอ้โห เธอก็บอกเล่าประสบการณ์ในข่าวมาให้ฟังอะนะ ก็เรื่องราวแบบนี้ก็ถือว่ามีเยอะเลยทีเดียวครับในสังคม ส่วนคนสุดท้ายบอกว่า แต่บางคนเคยพูดผ่านรายการทีวีว่า เอาน้ำฉี่มาทาหน้า ทำให้หน้าเนียนใสไร้สิว <laughs> เป็นการที่ทำให้หน้าใสไร้สิวแบบไม่ลงทุนลงแรงอะไรเลยนะครับ มันก็มีผลิตภัณฑ์หลายอย่างหลายตัวนะ ที่ช่วยทำให้หน้าใสไร้สิวได้ เอาเป็นว่าใครมีความคิดเห็น ก็เข้ามาพูดคุย เข้ามาคอมเมนต์กันได้นะครับ